ครับ ก็สวัสดีครับ ก็จะมาอ่านมังงะนะครับ เรื่องร้านนางฟ้าออนไลน์นะครับ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ หนังสือหายไปแล้ว นี่คือ ลมปราณฉันมองเห็นเส้นลมปราณด้วยล่ะ นี่ต้องเป็นผลจากที่ฉันเรียนรู้ทักษะทางการแพทย์นั่นเข้าไปแน่เลย ร่างกายเกิดมาพร้อมกับพลังแห่งโลกและสวรรค์ ทั้งสี่ฤดู ก่อนที่เราจะเกิดมา เราจะได้รับการขัดเกลาทั้งร่างกายและสมอง ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ กระดูกสันหลังเองก็ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงเวลานั้น เส้นเอ็นกล้ามเนื้อรวมไปถึงผิวหนังก็ถูกรังสรรค์ขึ้นมาพร้อมกัน ดวงตาเส้นประสาทเส้นผมทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญ เสี่ยวยู ทีนี้พี่ก็จะรักษาอาการป่วยของเธอให้หายขาดได้แล้ว ไอเด็กเวร แกมาหลบอยู่ที่นี่เองงั้นเหรอ แกบังอาจนักนะที่มาทำแบบนี้กับฉัน ฮึฮึ งั้นฉันขอลองวิชาที่ได้มาหน่อยแล้วกัน ผู้จัดการจางนี่เอง นี่คุณยังไม่ไปหางานใหม่ทำอีกเหรอ แกทำลายทุกอย่างในชีวิตของฉัน วันนี้ฉันจะฆ่าแกไอเด็กบ้าเอ๋ย ก็มาดิ เดี๋ยวผมจะใช้นิ้วเดียวในการจัดการกับคุณให้ดู หวัดดีนักนะแก ตายซะ ก็ทำการหลบแบบง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็แล้วกัน เอาละนะ แกคิดว่าตัวเองเป็นปรมาจารย์หรือยังไง แกจะใช้นิ้วของแกสกัดจุดของฉันหรือไง <laughs> เดี๋ยวก็รู้ หือ จากนั้นนะครับ ก็ไอ้ผู้จัดการจางมันก็ซุกเข่าลงเลยนะครับ ฮ่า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  นี่มันอะไรกัน ขาของฉันอยู่ๆก็ไม่มีแรงไปอย่างนั้น อาจารย์ไม่ต้องสุภาพกับผมมากก็ได้ ผมไม่มีเงินกับซองแดงให้คุณหรอกนะ นี่แกทำอะไรกับฉัน ฉันก็แค่สอนบทเรียนให้กับคุณนิดหน่อย ไปละ ฉันยังมีธุระต้องไปทำ ไม่มีเวลา มาเสียเวลากับคุณ ตัดภาพมาโรงพยาบาลนะครับ พระเอกมันก็มาเยี่ยมน้องสาวมันนะครับ ในร่างกายของเราจะมีสารพิษสะสมอยู่ทุกๆคน และที่เสี่ยวยูรอดมาได้ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์แล้ว และฉันจะต้องรักษาเธอให้หายขาด เริ่มเลยก็แล้วกัน พระเอกก็ทำการรักษานะครับ เวลาก็ผ่านไปเนิ่นนาน จากนั้นนะครับ ภาพก็ตัดมาที่ไอ้โล้นนะครับ หมอที่นี่ห่วยชะมัด อาหารก็ผิดปกติ ที่ขาฉันยังไม่เจอซะอย่างนั้น เจ้าเสี่ยวหวังทำฉันเอาไว้แสบนักนะแก หือ เดี๋ยวนะ นั่นมัน น้องสาวมันป่วยและรักษาตัวอยู่ที่นี่เองงั้นเหรอเนี่ย ครั้งนี้แหละแกจะต้องคุกเข่าขอร้องฉัน และจุดสุดท้าย ฉันต้องทำได้แน่ เซียวยู เธอตื่นแล้ว เซียวยู เธอหายขาดแล้ว ถ้าพ่อกับแม่รู้ พวกท่านคงจะมีความสุขมากแน่ๆ ฉันจะโดนพี่ทับจะตายอยู่แล้วเนี่ย นะ พี่ตื่นเต้นมากไปหน่อยนะ เฮ้ ฉันจะลงไปซื้อผลไม้มาให้เธอกินเดี๋ยวนี้แหละ คืนนี้พาเสี่ยวยูออกไปเที่ยวดีกว่า ยิ่งคิดยิ่งดีใจที่เสี่ยวยูจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ มีคนกำลังจะฆ่าคน เกิดอะไรขึ้น ใครจะฆ่าใคร มีคนจับผู้หญิงตัวเล็กๆ และเขาขู่ว่าจะฆ่าเธอ ถ้าหากหวังเจียนไม่ยอมไปหาน่ะ น้องสาว หลีกทางหน่อย หลบไป พระเอกก็วิ่งหน้าตั้งไปเลยนะครับ หวังเจียน ไอ้สารเลว ออกมาเดี๋ยวนี้ ไอ้หัวล้าน รีบปล่อยน้องสาวฉันไปนะ ชายคนนี้คือหวังเจียนเองงั้นเหรอ ทำไมเขาถึงได้ดูอ่อนแอจังเลยล่ะ แกคุกเข่าลงซะ ใจเย็นๆก่อน อย่าทำอะไรเธอ ถ้าแกเล่นตุกติกแล้วก็ แกจะได้เห็น ว่าฉันจะทำอะไรกับหน้าสวยๆของเธอ ไม่นะ มับ อะ เอ๋ ไอ้โล้นก็โดนน้องสาวของพระเอกทุ่มนะครับ น่ารำคาญมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ฉันเตือนแกแล้วนะว่าให้ใจเย็นๆ ก็ตัดภาพมาตอนค่ำนะครับ ยินดีด้วยนะเสี่ยวยูที่เธอหายดีแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมยินดีนะ มาฉลองกันเถอะ เอ้า ชน อึก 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 ดีใจด้วยนะ หวังเจียว ที่น้องสาวของนายหายดีแล้ว ตอนนี้นายก็คิดเรื่องของตัวเองได้แล้วล่ะ ให้ฉันแนะนำแฟนให้ไหม เรื่องนั้น พี่ชายน่ะไม่เคยกล้าคุยกับผู้หญิงเลยเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ยังเด็กๆแล้วล่ะ ใครบอกว่าฉันไม่กล้า ผู้หญิงตรงนั้นก็สวยดีนะ ไหนลองไปคุยกับเธอดูสิ ได้เลย เรื่องแค่นี้เอง ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ตอนหน้าครับ บ๊ายบายนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ บาย